ทุกท่านอาจจะเคยได้ฟังการแย่งชิงอำนาจภายในกรุงศรีอยุธยาผ่านทางช่องของเรามาในหลาย EP อยุธยาถือว่าเป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่ผู้มีอำนาจบารมีทั้งภายในและภายนอกอาณาจักรต่างก็ต้องการได้ครอบครองอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาแต่ในห้วงประวัติศาสตร์หลายร้อยปีก็มีเชื้อพระวงศ์พระองค์หนึ่งที่ถึงแม้จะได้รับการยอมรับจากกษัตริย์อยุธยาก่อนจะสวรรคตให้สืบสันตติวงศ์ขึ้นครองราชย์สืบต่อแต่ทว่าเชื้อพระวงศ์ผู้นี้กลับปฏิเสธไม่ต้องการจะขึ้นครองราชย์เป็นผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยาแถมยังคุกเข่ากราบบุคคลอื่นให้ขึ้นครองราชย์แทนวันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ขอนำเสนอเจ้าฟ้าพระพิไชยสุรินทร์ผู้ไม่ต้องการครองราชสมบัติถึงขนาดยอมกราบพระบาทพระเจ้าเสือวิงวอนให้ขึ้นครองราชย์แทนเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาเมื่อในครั้งที่พระองค์ทรงพระประชวรหนักอยู่นั้นวังหน้าพระเจ้าเสือได้ลวงเจ้าพระขวัญพระราชโอรสองค์หนึ่งของสมเด็จพระเพทราชาที่มีบารมีคนทั้งปวงยินดีนับถือมากทั้งมีข้าไทยใช้สอยอยู่มากวังหน้าพระเจ้าเสือจึงคิดจะจับเจ้าพระขวัญสำเร็จโทษเสียซึ่งในขณะนั้นพงศาวดารเล่าว่าวังหน้าพระเจ้าเสือเห็นสมเด็จพระเพทราชาจวนจะสวรรคตใน2 วันเป็นแท้อยู่แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินมายังพระราชวังหลวงกับพระราชบุตรทั้งสองและข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวงเป็นอันมากและเสด็จเข้าอยู่ณพระตำหนักหนองหวายจึงอุบายให้มหาดเล็กไปเชิญเสด็จเจ้าพระขวัญว่ามีพระบัณฑูรให้เชิญเสด็จไปเฝ้าทรงพระกรุณาจะให้ทรงมาเทศให้ทอดพระเนตรเจ้าพระขวัญหลงเชื่อก็เสด็จมาเฝ้ากรมพระราชวังบวรณพระตำหนักหนองหวายกับพระพี่เลี้ยงและข้าไทยครั้นเจ้าพระขวัญมาถึงเสด็จเข้าไปเฝ้าถวายบังคมแล้ววังหน้าพระเจ้าเสือก็มีพระบัณฑูรให้ห้ามพระพี่เลี้ยงและข้าไทยทั้งปวงมิให้ตามเสด็จเข้ามาและรับสั่งให้ปิดประตูกำแพงแก้วเมื่อได้โอกาสก็จับเจ้าพระขวัญสำเร็จโทษเสียด้วยท่อนจันทน์ในพระตำหนักหนองหวายแล้วก็ให้เอาพระศพใส่ถุงแล้วใส่ลงในแม่ขันให้ข้าหลวงเอาออกไปฝังณวัดโคกพระยาค่ะเรื่องนี้เมื่อรู้ไปถึงเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์ผู้เป็นพระราชมารดาของเจ้าพระขวัญก็ตกพระทัยทรงพระกันแสงถึงพระราชบุตรแล้วเสด็จขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระเพทราชาซึ่งทรงพระประชวรหนักอยู่พระนางทรงพระโศการ่ำไรกราบทูลโดยมูลคดีทั้งปวงแล้วทูลว่าลูกข้าพระพุทธเจ้าหาความผิดมิได้กรมพระราชวังบวรฆ่าลูกข้าพระพุทธเจ้าเสียโดยไม่มีเหตุผล สมเด็จพระเพทราชาตรัสได้ทรงฟังดังนั้นก็ตกพระทัยอาลัยในพระราชโอรสทรงพระโศกาอาดุลภาพเป็นกำลังแล้วทรงพระพิโรธแก่วังหน้าพระเจ้าเสือยิ่งนักดำรัสว่ากูไม่ให้ราชสมบัติแก่ไอ้สามคนพ่อลูกนี้กล่าวคือพระเจ้าเสือและเจ้าฟ้าเพชรเจ้าฟ้าพรผู้เป็นโอรสของพระเจ้าเสือค่ะพระองค์หมายใจจะไม่ให้ครองราชย์ต่อจากพระองค์ค่ะแล้วสมเด็จพระเพทราชามีพระราชดำรัสให้หาเจ้าพระพิชัยสุรินทร์หรือเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ผู้เป็นราชนัดดาขึ้นมาเฝ้าบนพระที่นั่งแล้วทรงพระกรุณาตรัสมอบราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์แล้วสมเด็จพระเพทราชาก็เสด็จสวรรคตในราตรีวันนั้นเสวยราชสมบัติ 15 ปีสวรรคตณพระที่นั่งบรรยงรัตนาถมหาปราสาทสิริพระชนมายุ 71 พระพรรษาการส่งต่อราชสมบัติให้เจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ในครั้งนี้ก็เหมือนให้โดยพระโทสะโกรธวังหน้าพระเจ้าเสือที่สำเร็จโทษเจ้าพระขวัญพระราชโอรสโดยจริงๆพระองค์อาจจะลืมคิดไปว่าเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์มีฐานอำนาจที่น้อยมากเมื่อเทียบกับวังหน้าพระเจ้าเสือที่มีความพยายามรวมอำนาจในอยุธยาให้อยู่ภายใต้พระองค์อย่างต่อเนื่องเหตุนี้การที่พระเพทราชาตั้งให้เจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์เป็นผู้สืบราชสมบัติต่อย่อมไม่เป็นผลดีต่อเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์เลยค่ะประกอบกับท่าทีของฝ่ายวังหน้าพระเจ้าเสือนั้นเมื่อทรงทราบพระราชโองการโปรดมอบราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ราชนัดดาก็ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินลงมายังพระราชวังหลวงเพื่อมาจัดพิธีพระบรมศพในพงศาวดารเล่าว่าเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ก็มิอาจรับราชสมบัติได้เกรงพระเดชานุภาพสมเด็จพระราชวังบวรอยู่จึงนำเอาเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ทั้ง5ประการสำหรับพระมหากษัตริย์ราธิราชเจ้านั้นขึ้นไปยังพระราชวังบวรกับด้วยท้าวพระยาเสนาบดีมนตรีมุขทั้งหลายพร้อมกันเป็นอันมากขึ้นเฝ้าวังหน้าพระเจ้าเสือกราบบังคมทูลถวายราชสมบัติและเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ทั้งปวงวังหน้าพระเจ้าเสือก็ไม่รับจึงตรัสแก่เจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ว่าพระองค์การโปรดมอบราชสมบัติให้เป็นสิทธิ์แก่ท่านแล้วท่านจงครองราชสมบัติเถิดและซึ่งท่านจะมายกราชสมบัติให้แก่เราและเราจะรับราชสมบัตินั้นก็จะเป็นการละเมิดพระองค์การดูมิบังควรนักเมื่อเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งตกใจใหญ่กลัวพระเดชานุภาพยิ่งนักจึงกราบทูลอ้อนวอนหลายครั้งวังหน้าพระเจ้าเสือก็มิได้รับเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ไม่รู้จะทำประการใดดี ด้วยความกลัวจึงซบพระเศียรเกล้าลงกลิ้งเกลือกกับฝ่าพระบาทวังหน้าพระเจ้าเสือแล้วกราบทูลวิงวอนไปว่าข้าพระพุทธเจ้าวาสนาบารมีก็น้อยบุญน้อยกำลังน้อยมิอาจสามารถจะดำรงราชสมบัติไว้ได้และถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะครอบครองแผ่นดินสืบไปบัดนี้เห็นจะมีภัยอันตรายแก่บ้านเมืองสมณพราหมณาจารย์อาณาประชาราษฎรจะได้ความเดือดร้อนเป็นมั่นคงอันเศวตฉัตรนี้เป็นมหาสิริอันประเสริฐถ้าบุคคลผู้ใดมิได้มีปัญญาภิสังขารสั่งสมมาแต่ก่อนก็หาดำรงรักษาไว้ได้ไม่พระองค์กอบด้วยพระราชกฤษฎาเดชาธิการพินิหารบารมีมากสมควรจะดำรงราชอาณาจักรในแผ่นดินสยามประเทศสืบไปฉะนั้นขอพระองค์จงทรงพระกรุณาโปรดรับครอบครองราชสมบัติโดยสุภาวะสุจริตธรรมเถิดจริงๆคำอ้อนวอนที่เจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ทูลเชิญวังหน้าพระเจ้าเสือให้ขึ้นครองราชย์ด้วยความกลัวนั้นมีการบรรยายฉากทัศน์คำพูดต่างๆเป็นหน้ากระดาษเลยค่ะซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องนี้แอดมินก็แนะนำให้ซื้อพงศาวดารไทยมาอ่านกันส่วนในคลิปนี้แอดมินก็จะย่อมาประมาณนี้ค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจบริบทตอนนั้นว่าพระเจ้าเสือท่านมีอำนาจและบารมีมากขนาดไหนถึงแม้สมเด็จพระเพทราชาจะยกพระราชสมบัติให้พระราชนัดดาด้วยความโกรธเคืองวังหน้าพระเจ้าเสือก็ตามแต่ราชบัลลังก์นั้นก็คงตกอยู่กับวังหน้าพระเจ้าเสืออยู่ดีค่ะซึ่งในทางกลับกันพระราชบัลลังก์นี้ก็เปรียบเป็นฐานเพลิงสำหรับเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ผู้เป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระเพทราชาเพราะถ้าหากรับเป็นกษัตริย์ขึ้นมาแล้วล่ะก็จะเกิดสงครามกลางเมืองการแย่งราชบัลลังก์กันแน่แต่แอดมินก็คาดเดาว่าเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ท่านน่าจะมีกำลังไพร่พลขุนนางในอำนาจของท่านน้อยมากเหตุนี้ค่ะเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์จึงไม่รับราชสมบัติและอ้อนวอนให้วังหน้าพระเจ้าเสือครองราชย์ด้วยความเกรงกลัวถึงขนาดซบพระเศียรเกล้าลงกลิ้งเกลือกกับฝ่าพระบาทวังหน้าพระเจ้าเสือซึ่งการอ้อนวอนในครั้งนี้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะวังหน้าพระเจ้าเสือถึงจะยอมขึ้นครองราชย์ส่วนเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ก็ได้อยู่อย่างเป็นสุขในสถานะเชื้อพระวงศ์ต่อไปจนถึงปลายรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระโดยต่อมาก็ได้เกิดสงครามกลางเมืองเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์ท่านเลือกจะอยู่ฝ่ายพระราชโอรสของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระซึ่งก็เป็นฝ่ายที่แพ้สงครามในครั้งนี้ทำให้บั้นปลายพระชนชีพของเจ้าฟ้าพระพิชัยสุรินทร์มีจุดจบที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะดังปรากฏในคำให้การขุนหลวงหาวัดความว่าอันกุมารทั้งสองนั้นพระองค์สั่งให้สังหารชีวิตตามกฎหมายพิพากษา อันชัยสุรินทร์อินทอภัยนั้นก็มาพลอยตายด้วยไม่ตรง อันพระยาอภัยราชากับพระยายมราชนั้นหนีไปบวชเป็นสงฆ์เป็นกรรมที่จะตายนั้นจึงแต่งแขกอาสาออกไป ความไม่จีรังและมั่นคงในอยุธยาก็เปรียบได้เป็นหลักธรรมค่ะ ว่ามีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรัง วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ หากผิดพลาดประการใด แอดมินขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ